ด้วยกำลังเครื่องยนต์เขา114 คิวเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่ เหลือเฟืออยู่แล้ว
เดี๋ยว
แล้ว traction อ่ะสามารถเปิดและปิดได้
เจอสัมผัสแรกคือเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่มันสูง
เออ สวัสดีครับ ผมเตยนะครับ HarleyDavidson of Thonburi นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับ กับรายการมีไฟนี่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับ ในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นรถโมเดลปี 25 นะครับผม แต่ว่ากันนั้นแล้วผมจะพูดอยู่คนเดียวมันก็ดูเหมือนคนบ้านะครับ เชิญเหล่ากุมารของผม 6 ท่านนี้นะครับ ไปดูกันเลยดีกว่ามา นี่เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันหน่อยนะ เริ่มจากคนที่ไกลผมสุดเลยนะครับ ทนายโต๊ดครับ
ครับผม โอ๊ต Harley of Thonburi ครับผมเป็นทนายความที่ขายรถได้นิดหน่อยครับผม
นี่ <laughs> นี่นะครับ
ก็ซัน Harley of Thonburi ครับผม
ครับผมไล่มาเลยครับคุณผู้หญิงครับ
ค่ะ โบค่ะ Harley-Davidson of Thonburi
นะแล้ว
ครับผมเอ็ม มาเลเดวิสันออฟธนบุรีครับ
มาเลยโอเค
มาเลยมาเลย
เอ้า ทำไมไม่เป็นอะไรว่าที่ร้อยตีทุกทีชอบ present ตัวเองเหลือเกิน
อ๋อ
ฮะ
เอ้ยยศบ้างก็ได้
อ๋อเปลี่ยนแล้วเรา
อ๋อ
คนใหม่ปีใหม่ก็เปลี่ยนใหม่ๆ
อ๋อโอเค
สุดยอดเลยอ่ะ ต่อไปครับผู้ชายครับ
สวัสดีครับผมเซลบอส HarleyDavidson of ธนบุรีครับ
ถึง อะไรเราอะ
อ๋อ นี่พี่ใหญ่สุดแล้วครับ
สวัสดีครับผมจ๊อบแจ็คเซลหนุ่มหุ่นหมีนะครับผมอย่าผวนก็พอ
ใช่โอเค เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าผมได้ไปสืบทราบมานะครับว่า ไปหาข้อมูลมานะมีเซลล์ท่านหนึ่งได้ขี่เจ้า Fat Boy นะครับ ไปกับกรุงเทพขอนแก่นเลยนี่แล้วอีกอย่างหนึ่งนะที่สำคัญเลยผมซ้อนกับมันด้วย มันก็ขี่ไม่ได้สนใจผม เดี๋ยวอยากรู้ความรู้สึกนะครับเซลล์
อย่าเพิ่ง
ครับผมว่า
หนักกว่านั้น
ทำไม
วางแผนไว้อีกแบบ
อ๋อแล้วไปไง
มันพาไปอีกแบบ
อ๋อบอกซ้ายแต่ไปไหนไป
เลี้ยวขวา
เลี้ยวขวานะ
กูว่าใช่แหละกูว่ากูแล้ว
นี่ มีคนเดียว นี่นะครับเซลล์เอ็มบอกความรู้สึกนิดนึงว่า Fat Boy เนี่ยได้ขับขี่มาเนี่ยระยะทางเกือบร่วมหลายร้อยโลเลยนะ
ครับ อืม
เป็นยังไงบ้าง
ก็ที่จากที่ขี่ไปขอนแก่น
ครับผม
นะครับไปก็มีพี่เตยไปด้วย
นี่ผมซ้อนเลยนะ
ใช่ไหมไปด้วยกัน ก็โอ้โห สนุกครับสมรรถนะ
สมรรถนะ มันดีไหม
ถ้าถามในเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ใช่ไหม
อือฮึ
ผมว่ามันสบายมาก
ครับ
ด้วยกำลังเครื่องยนต์เขา114 คิวเนี่ย
อือฮึ
มันเป็นอะไรที่ เหลือเฟืออยู่แล้ว
เหลือๆอยู่แล้ว
ใช่แต่ถ้า ตามความเป็นจริงเลยก็ ถ้ามีชิว
อือฮึ
ติดตั้งชิวที่เป็นชิวของแต่งศูนย์ไปสักหน่อย
ครับผม
ใส่เข้าไปเพื่อกันลมนิดนึง
มันจะดีขึ้นอีกมันจะดีขึ้นอีก
มันจะดีขึ้นเลย มันจะขี่แบบว่าพิ้วเลยเพลิน
ใช่ไหม อ๋อเพราะแรงต้านด้วยความเร็วใช่ไหม
ๆอ่า
มันก็อาจจะทำให้เราล้าได้และที่ผมซ้อนไป
ใช่
ตลอดทางเนี่ย มันมีผลต่อการขับขี่อะไรไหมกับ Fat Boy เนี่ย
ไม่เลยผมไม่รู้สึกว่ามีคุณอยู่ข้างหลังเลย
บอก เออเดี๋ยวจะบอกอย่างนี้เลย
<laughs>
เพราะผมไปแล้วไปแล้ว
ผมไม่มีความรู้สึกเลยเพราะว่า
ทำไม ทำไม
เหมือนตีรถเปล่า
เฮี้ยนเฮี้ยนอย่างเดียว
เหมือนตีรถเปล่า
อ๋อกลัวไม่ทันกลัวไม่ทันพวกเขา
กลัวไม่ทัน
คือโดยรวมแล้วก็เป็นรถที่ใช้งานได้ ดีจริงๆแหละถูกไหมเดินทางไกลก็ได้
ใช่ครับ ได้สบายเลย
ใกล้ก็ได้คือไม่ได้รถแค่แบบว่าเอาเท่อย่างเดียว
ใกล้ๆเลย ใช่ใช่
มันใช้งานได้จริงถูกไหม
มันมี character ของเขาด้วยขี่แล้วก็เท่ชัด
ที่ชัดด้วย ถูกไหมครับ
ก็เข้าโค้งก็ต้องกดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะต้องช่วยรถมันนิดนึง
เพราะว่าด้วยล้อหน้าล้อใหญ่ที่เป็นสไตล์ของเขา
ล้อหลังที่
ล้อเออล้อน้องล้อล่าล้อหลังด้วย
โอเคล้อหลังที่ใหญ่โอเค
ใช่ ลวนละลิ้นลิ้นลิ้น
ลวน
ต้องจูนต้องจูน
แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เอามาเล่าให้กับ
ใช่
ลูกค้าได้ใช่ไหมดีเลยใช่ไหม
ได้ครับ ขี่เท่ๆไกลๆก็ได้หมดเลยเครื่องยนต์เขาแม่งโอ้โหสุดยอดมาก
แต่
ต่ออะไรนะ
เอ็มก็จะบอกว่า
ทำไมครับ
จะขี่หรือแต่ติดไฟแดงที่สุด
เท่สุดเท่สุด
ใช่เท่สุดเพราะแม่งยังไงเห็นชัด
เท่สุด
ขี่เร็วไปแม่งก็เท่านั้นอะ
นะมีอีกคนหนึ่ง
อ่า
เจ้าแม่ของเราเจ้าแม่คนนี้นี่คือสายเล็บแม็กเนี่ยต้องยกให้เขาเลย
อ๋อ
นี่ขายดิบขายดีอยู่คนเดียว
<laughs> ไม่อยากจะพูดเลยโถ
นี่ เล่าให้ฟังหน่อยว่า
กินไอ
ค่ะ
Revolution Max เนี่ย
อะไรฮิมาลายันนะ
อะไร
เกลือฮิมาลายันโอเคไหม
อ๋อ
โอเค
โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องต่อเลย
มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเล็บแม็กเนี่ย
คืออย่างนี้นะคะก็ส่วนใหญ่แล้วลูกค้าเวลาที่
อือฮึ
คิดถึงรถที่มันเป็นรถเริ่มต้น
ครับผม
ของฮาร์เลย์อ่ะ
New User นะอืม
จะคิดถึงโบ จะคิดถึงโบแล้วว่ารถเล็กเพราะว่าด้วยความที่โบมี
อืม
body อ่ะ body เล็กเนาะ
อือฮึ ด้วยความที่เป็นผู้หญิงด้วยอะไรด้วย
ใช่เขาก็จะถามเกี่ยวกับว่าเฮ้ยไอรถเริ่มต้นเนี่ยไอตัว Sportster S ละกัน
อ่า
Sportster S เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างน้องขี่ได้ไหมส่วนสูงเท่าไหร่
อ๋อ อ่าฮะ อือฮึ
ส่วนตัวโบก็เคยขี่
ก็เราก็ขายความเป็นตัวเองนั่นแหละที่แบบว่าได้ลองขี่ได้ลองคล่อมอะไรพวก
ใช่ใช่ ใช่ อืม
Sportster S Rev Max อะไรพวกนี้
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็แนะนำเขาไปว่าเออ
อืม
Sportster S อะถามว่ามันดีไหมมันดีมันดีมันแรงเลยแหละ
อืม อืม อืม
ใช่มันก็เป็นเครื่องใหม่เครื่อง Rev Max ที่มันเป็น
อืม
ตัวน้องใหม่ต่างจากตัว M8
อ๋อ
มันมีความแตกต่างที่มันอยู่ในหมวดสปอร์ต อ่ะ
อ๋อ
โอเคขี่ได้แล้วก็น้ำหนักเบาผู้หญิงตัว163โบสูง163เนาะ
อือฮึ ครับผม
เท้าก็แตะพื้นค่ะ
อ๋อสบายๆเหลือๆเลย
ใช่สบายสบายมุดได้นะเคยมุดแล้วนะใช่เคยมุด
อืม มุดได้ด้วยเพราะว่ารูปทรงมันก็ไม่ได้ใหญ่ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อโอเคเดี๋ยวขอเสริมนิดนึงคุณจ๊อบแจ๊บ
ดี
Rev Max อ่ะทำไมเขาถึงได้เอาไปอยู่ในรถแข่งที่แบบเวลาเห็นเขาเอารถแข่งต้องเป็นรถ Rev Max เพราะอะไร
มันเบามัน control ง่าย
อ๋อ
สมัยก่อนช่วงประมาณ3 ปีที่แล้ว
อือฮึ
รถแพนเมกาเคยอยู่ใน King of Backer
เหรอ
ใช่
แล้ว
โดนถอดออก
เพราะว่า
รถมันโกง
มันยังไงอ่ะ
torque แรงกว่า torque ของเครื่อง Rev Max
อือฮึ
จะแรงกว่าเครื่อง M8 หรือเครื่อง Big Stock ตัวเนี้ยของพวก Milwaukee พวกนี้
อ๋อ คือถ้าเปิดเนี่ยมันมาก่อนเพื่อนเลย
มาก่อน คือใช้คำว่ามันจะเป็น feel เหมือนรถสปอร์ตเขาเลยทีเนี้ย
อืม
ทาง ผู้จัดงานที่อเมริกาเลยต้องแยกในส่วนของรถ
ครับผม
Rev Max ออกมาไปอีกหนึ่งรุ่น
อ๋อไปแข่งเป็นอีกรุ่นเลยอ๋อ
ใช่เพราะรถมันแรงเกิน
ก็แสดงว่า Rev Max เนี่ยมันได้ทั้ง New User
ใช
หรือ่นักแข่งก็ได้
ใช่ ใช่
ใช่
แต่นี่มีคนหนึ่ง
เนี่ยแต่อย่าเพิ่งแต่ล่าสุดที่ผมไป
ยังไง ทำไม
ที่พีระ
ครับผม
ที่ไปแข่งกันนี่แหละ
อ๋อเป็นไง
ผมเห็นเลย Rev Max แข่งกับเครื่องวี
เป็นไงหาย
ชนะตั้งแต่หัวม้วน
<laughs> ฉีกเละเทะหมด
ชนะตั้งแต่หัวม้วนเลยรถมันเบา
ใช่ไหม อ๋อ
ในการ control มันคือรถสปอร์ตดีๆนี่เอง
ผมเห็นเลยว่าออกจากโค้งพอเขาเปิดปั๊บมันแบบโหฉีกแบบเห็นเลย
ฉีก
นี่คือ Rev Max นะแต่ว่า
ใช่
ผู้ชายคนหนึ่ง เขาได้ขี่ Sportster N นะครับจากกรุงเทพไปอุบล
อุบล
และอุบลกลับมากรุงเทพ
สุดยอด
ร่วมพันโลได้ไหมได้ไหม
อาเบสเสร็จนะครับผม
อุบลนี่
จากโชว์รูมไปอุบล
ครับผม ฮะ
600 กิโล6ประมาณ
และ
610แล้วจากอุบลไป
ขี่รอบเมือง
ที่อำเภอเขมราฐคงจริงปุ๊บ
โขงเจียม เขมราช
อืม
เบ็ดเสร็จ
ฮะ
ผู้ชายคนนั้นจะจบอยู่ที่ประมาณ
ครับผม
1,300 กว่า
1,300 กว่า
ไปกว่า
นี่
1,300 กว่า
แล้วไปกับรถทัวริงด้วยประเด็น
ใช่
นี่
มอบผมเห็นแต่แบบผมมองผมขี่ผมเห็นไกลๆเชี่ย เชี่ยผมเห็นไกลๆผมเห็นไกลๆ เชี่ยรถบังคับนี่หว่าทำไมรถมันไปโดยไม่มีคนขับอ๋อพอไปเห็นใกล้ๆมันอยู่อย่างนี้แล้วโอ้
ไง เพราะอะไร นี่ทุกวันนี้เขาเปลี่ยนหมวกกันน็อกแล้วนะคางเขาหายไปแล้วนะ
สายสปอร์ต
ขูดกระถัง
สาย
ก็เปลี่ยนแล้วนะขูดไปเลยให้เขาเล่าดีกว่า
พูด แต่ใจเขาสู้ใจเขาสู้
ให้เขาเล่าดีกว่า ครับผม คุณบังบอสครับผม
ครับผมด้วยความที่ตอนนั้นนะครับผมอยากลองเครื่องใหม่เครื่อง Rev Max แล้วมันมี
อ่า
choice ให้ผมแค่2คันก็คือSportster กับ Pan อเมริกาแล้วเราก็คิดว่าถ้า
นี่
Pan อเมริกาเราคง
เป็นไง
สบาย
ลำบากเพื่อนร่วมทริปแล้วกันเพราะด้วยสรีระเราอะไรเงี้ยก็เลยปะ
สบาย อ๋อโอเค
ต้องพกเก้าอี้ไป
จัดเลยสปอร์ตไปเลย
ลังโซดา
ให้เขาเล่าก่อน
อ๋อ
อย
ดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
ากลอง feeling
ครับผม
แต่จริงอ่ะด้วยความที่รถเป็นสปอร์ตนะครับเราอาจจะต้องแบบอ่ะหมอบนิดนึงเพื่อให้แบบ
ครับ รู้ไป
เข้าใจ
อ๋อ
ตัวรถมากขึ้นแต่จริงอ่ะอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราจะตาม touring หรืออะไรทันหรือเปล่าแต่จริงอ่ะผมบอกเลยนะด้วยอัตราเร่ง
อืม
และโหมดสปอร์ตที่เขามีอ่ะไม่มีปัญหาเลยเรื่องนั้นอ่ะใช่
อืม ใช่ไหม ตอนนั้นคุณเติมน้ำมันบ่อยไหม
ตอนนั้นก็บ่อยนิดนึงเพราะว่าด้วยถังมันอาจจะต้องประมาณ200กิโลนิดๆก็ต้องแวะแล้ว
อ๋อเพราะเราก็ไปกับรุ่นพี่รุ่นพี่
ใช่ครับเราจะไปกับรุ่นพี่อ่ะแต่ก็ไม่มีปัญหานะ
อืม อืม
อาจจะฉีกมาเติมแล้วก็เราก็ขี่ตามเขาก็ยังทันเพราะว่าเครื่องยนต์ตัวเนี้ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะค่อนข้างจะแรง
อ๋อ แม่งเหลือ ใช่ไหมมันเหลือ
ใช่
แต่ปกติอ่ะพอคุณถึงที่พักแล้วขี่จบแล้วคุณก็จะไปกินอะไรกันต่อแต่นี่เข้านอนเลย
ไม่สไลด์โทรศัพท์
อะไร
เราไม่พูดแบบนั้นดีกว่านะ
เอาเหรอโอเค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 
ตอบไลน์ลูกค้าใช่ไหมอ๋อตอบไลน์ลูกค้า
ตอบไลน์ลูกค้าลูกค้าทักมา
อ่ะฮะ
อ๋อแล้ว
ไม่มีเลยเว้ยแถวนี้
คือ ก็ต้องเข้าใจนะก็ต้องเข้าใจว่ารถมันถูกออกแบบมาเพื่อทำอะไรบ้างถูกไหมอันนี้เราอาจจะเล่นเหมือนแบบใช้สมรรถนะมันแบบถึงขีดสุดเลยถูกไหมคือการขี่ทางไกล
อ่าฮะ ใช่
ถ้าเปรียบเทียบนะรถ
ทำไมครับ
Rev Max อ่ะคือ
อืม
Nightster กับ Sportster
อือฮึ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนรถยนต์คือมันคือรถ city car
อืม
ใช้ในเมือง
ใช้ในเมือง
ใช้ในเมืองจะคล่องแต่ทางไกลก็ไม่มีปัญหาเพราะว่าในตัว Sportster S เองก็มี
อือฮึ
cruise control เหมือนกัน
แต่นี่เขาก็พิสูจน์ให้ดูแล้วว่าเขาไปมาแล้ว
ใช่ ใช่
เราจะได้คุยกับลูกค้าได้ถูก
โอ้ถูกเลย1,000 กว่าโลไม่ถูกเหรอ
ผมเคยโดนเชือดไปแล้วอันนี้คุณยังไปกับฮาร์เลย์ด้วยกัน
เออ
ผมไปกับ
แต่จริงอะอย่างวัยรุ่นนะครับที่หลายๆคนเขามองตัวสปอร์ตตัวเริ่มต้นอะ
อืม
ผมอยากให้ลองมาสัมผัสก่อนเพราะว่าด้วยรูปทรงรูปอะไรมันไม่ได้เชยนะ
อืม ใช่
และก็ถ้าใช่แล้วถ้าอยากลองขี่อะอยากลอง
ล้อโต
feeling เราก็มีก
อืม็
เข้ามาลองได้เลยใช่
เข้ามาลองได้เลย
เรามีตัวไหนบ้างครับในแม็กหรือเรามีครบเลย
จริงๆเรามีครบเลยเล็บแม็กอ่ะเข้ามาลองได้เลยใช่
อืมเข้ามาดูได้เข้ามาดูได้ ก็มีทั้ง Nightster ที่เป็น
ใช่ครับ
975 แล้วก็ Sportster S
ปอเตสแล้วก็แพนอเมริกา
Sportster แล้วก็แพนอเมริกา
แทนอเมริกามีผู้ชายคนหนึ่งนะครับผู้ชายคน
มาลองดูก่อน
ไปแล้ว
นี้นะครับเข้ามาทำงานเพียง3วันนี่เข้ามาทำโดนหลอกไปแล้วโดนหลอกไปเชือด3วัน
ตามเวลา
และเล่น Road Glide นะและก็ขากลับ Street Glide อีกนี่ให้เขาเล่าดีกว่าไปพิษโลกมาใช่ไหม
ใช่ครับผม
เล่ามาเลย
คือ เรื่องของเรื่องอ่ะคือผมเข้ามาใหม่ทีนี้ก็มีทริปไปเที่ยวกับลูกค้าพอดี
ครับผม
ผู้จัดการผมก็เลยอยากให้ผมไปดูบรรยากาศเปิด
นี่ เปิดหูเปิดตา
สัมผัสใหม่
เจอตอนแรกผมไปก็ไปรถ service ขากลับ
ก็ดูเขาว่าขี่ยังไงอะไรอย่างนี้ เพลินๆ
ใช่
แต่เขาก่อนไปเขาบอกอะไรปะให้เตรียมอะไรปะให้เตรียม
ให้เตรียมหมวกกันน็อก
เราก็คิดว่าโอ้โหซ้อน
คงซ้อนแหละ
ไปไง
เป็นไงพอขากลับเท่านั้นแหละ โต๊ดพี่ไม่ไหวแล้วว่ะ อะไรพี่พอขี่ไปได้สัก20
ตัวเนี้ย
นาทีจอดรถโทรหาผมแล้วเอ็งอยู่ไหนวะมาสับหน่อย
20 นาที
marketing คนนี้อยู่แถวนี้ไหมฮะ
นี่มันน่าจะ
ไม่น่าจะอยู่นะ
ให้มันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
อ๋อ
เออ ตอนนี้
ไอ้โต๊ดอยู่ไหนวะ
เออ
มาสับหน่อย
เออ
ไม่ไหวแล้วร้อน
เออคือโดนแดดไงผิวเสียก็เลยต้องให้พวกคุณมาขี่
ครับผม ก็เลยกลายเป็นประสบการณ์ของผมที่ได้ขี่รถไกล จาก
แล้วก็ขี่แล้วเป็นไง
คือความรู้สึกแรก
อือฮึ
ตัวผมเองก็ไม่เคยขี่รถใหญ่ขนาดนั้นมาก่อนด้วย
อืมแต่ว่าขี่รถมาเกาะมาอยู่แล้วอืม
เลยแต่เราขี่บิ๊กไบค์ ใช่ครับ
อืม
ทีนี้ เจอสัมผัสแรกคือเราก็ตกใจเหมือนกันเพราะด้วยกำลังเครื่องยนต์ที่มันสูง
อ่า อืม
แต่อย่างดีที่รถเนี่ย เขามีระบบความปลอดภัยมี traction control
อืม อืม
หรือมีโหมดการขับขี่ทำให้
อืม
รถมันขี่ง่ายขึ้น จึงทำให้
ก็หลายคนอาจจะชอบพูดว่าเนี่ยโหรถ touring แม่งหนักแม่งหนักแต่พอคุณ
ใครไปยก
เออไม่มี
ใครไปยกจะมีใครไปยากไปยกเนี่ย รถมันก็ขี่ของมันเลย
เนี่ยแล้วกูก็ลืมเนี่ย แต่พอออกตัวไปแล้วเท่านั้นแหละ
มันเบา
พอขี่ปุ๊บเบาสบายเลยครับ
สบายเลยใช่ไหม สบายเหมือนขี่รถเล็กธรรมดาเลย
ทุกอย่างอยู่ที่ใจคืออย่าเพิ่งไปกังวลผมจะชอบใช้คำว่า
อืม อือฮึ
รถอ่ะคนเป็นคนสร้างขึ้นมา
อืม
อย่าไปกลัวมัน
อืมนี่
เราต้อง control ไม่ได้เหมือนเมีย
ครับผมแล้วก็
ครับ
แล้วไงต่อครับก็
Control ไม่ค่อยได้ใช่ไหม
โอเคเลยใช่ไหมสำหรับ
ใช่คือขี่ทางไกลสบายเลยครับ
อ๋อ
รถไกลไม่เหนื่อยเหลือ
เหลือ ใช่อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วว่าแบบพวกรถการ
ใช่ครับ
street glide รถ touring เงี้ย
ต้อง
มันพร้อมใช้งานที่การเดินทางอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็สุดท้ายก็คำถามพวกนี้ดีกว่า คุณพี่เนี่ย หัวใจคุณเนี่ยจิตใจคุณเนี่ยคือรักใน HarleyDavidson เลย
ครับ
คือเติบโตมาเนี่ยอยู่กับรถเลย
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าอยากจะบอกอะไรกับ คนที่กำลังที่อยากได้รถ HarleyDavidson หรือกำลังจะเข้าวงการเนี้ยมีคำแนะนำตรงไหนไหมเมื่อกี้เห็นบอกไปแล้วอยู่ที่ใจอยู่ที่ใจมันยังไง
ตัง
อยู่ที่ตังค์
ตัง
อ๋อ
อยากจะบวช
<laughs>
บวชให้ฮาร์เลย์
ไม่หรอกคือ
บอกเลย ตั้งแต่8 ขวบอะคิดดู
ไม่หรอกการคนที่จะซื้อรถอ่ะ
อืม
บางทีมันก็ต้องหนึ่ง
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่ชอบ
ครับผม
ว่าชอบเพราะว่า HarleyDavidson เอง
ทำไม
รถมันมี สไตล์ของแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันทั้งที่ว่าตัวอย่างเช่นตัว
อือฮึ
Softail
ครับ
คัสซีทุกอย่างเหมือนกันแต่แค่ว่าตัวไลฟ์สไตล์ของรถอ่ะ
อืม อืม
มันจะเป็น หลาย feel อ่ะอยากเป็นแบบคลาสสิกอยากเป็นแบบวัยรุ่นอยากทำแบบ
อืม อืม
performance อะไรเงี้ย
อืมอืม
ทุกอย่างอ่ะ
อืม
อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนคือผมใช้คำว่าเสพหนังเรื่องไหนมา
ใช่ ใช่ไหมมันคือมันคือรถมันรถในฝันของผู้ชายใช่ไหมเหมือนของเล่นอ่ะใช่ไหมใช่ไหมมันคือสุดแล้วแต่ว่านี้เราพูดประสบการณ์กันแล้วแต่ยังรถ
ใช่ ใช่ คือที่สุด
โมเดล 2025 เรายังไม่ได้พูดกันเลย
อืม
เอาเป็นว่ารวบรัดตัดตอนกันดีกว่ารถปี 2025 เนี่ยอยากให้บอกกันคนละรุ่นเลยว่าตัวไหนที่แบบโดนใจแล้วเพราะอะไร นะเดี๋ยวเอาใครก่อนดีใครอยากพูดก่อนดี จานเอ็มไหม
ได้
จานเอ็มพูดก่อนเลย
โอเคผมก็นี่เลยคันข้างๆผมเลย
อ๋ออยู่นี่เหรอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
อ๋อโอเค
มันมาแล้วมันมาแล้ว
<laughs> มันมาแล้วนะ
ครับก็
ครับผม
ผมว่าปีนี้
อือฮึ
Low Rider S มาได้ แบบหวือหวานะ
คือได้เต็มขึ้นนะ
เต็มขึ้น
เออเต็มขึ้นสิ่งที่เราอยากเห็นนะได้เห็นแล้ว
นั่น ได้เห็นแล้ว
ใช่ไหม
สิ่งที่มันพึงจะมี
อืม
มาแล้ว
ใช่
มาแล้วเพิ่มขึ้นมาเป็นระบบ ความปลอดภัยที่เพิ่มมากขึ้น
อือฮึ อ่า
ในตัวปี 2025 นี้
ครับผม
น้ำหนักเบาขึ้น
อืม
แรงม้าเยอะขึ้น
อือฮึ
รวบๆเลย
อืม
แรงม้าเยอะขึ้นแล้วก็ที่สำคัญเลยมันดูเฟี้ยวขึ้น
ลวดลายอะไรเงี้ยมันดูซิ่งขึ้นดูชิโก้
ล้อเลอสีดำดุ
ใช่ไหม
โกโก้เลย
ใช่
ก็ ผมว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจ
ใช่อ๋อก็เติมเทคโนโลยีอะไรเข้ามาด้วย
สำหรับ ใช่เติมเข้ามาเพื่อให้มีความปลอดภัยมากขึ้นในการขับขี่
อืม Low Rider S
เป็น Low Rider S ครับ
นี่สุดยอดนะครับมีใครต่อไหมต่อโมแล้วกันนะ
โอเคสำหรับโบนะคะ ก็ต้อนรับมือใหม่ราคาย่อมเยาค่ะ
อืม
เครื่องไม่ผิดหวังแน่นอนกับ Sportster S
อืม นี่เจ้าแม่เล็บแม็กก็ยังจะเป็นเล็บแม็กนะ
นี่
ไม่ไปรุ่นอื่นแล้ว
<laughs> ไม่ไงก็ไม่รุ่นอื่นเราก็ขายแต่ว่า
อ๋อ
เออ
จำไม่ได้อ๋อ
เราจำไว้
อ๋อ
รุ่นที่แบบว่าเรา
มีโบแค่นี้ เราเชี่ยวชาญเชี่ยวชาญ
ใช่ ก็เป็นตัวนี้นะอะไรอย่างนี้
อืม โอเค
ลืมบอกเลยนะว่าสำหรับรถ
ว่า
เครื่อง Revolution Max อ่ะ
ครับผม
มีการปรับเปลี่ยนอัปเกรดในส่วนของรถที่มีข้อเสียจากปีก่อน
ใช่อัน
อืม
มาเพิ่ม
นี้ใช่อันนี้จริง
มีการปรับเปลี่ยนใหม่
ก็คือจุดที่มันเป็นจุดที่แบบนิดนึง
นิดนึง
ปรับ
ให้
มันก็ต้อง
ขึ้นมา
ดียิ่งขึ้น
อืมให้ดียิ่งขึ้น
จาก gen แรก gen แรกมาจนมาถึง
กับ อ่า
gen นี้เนาะ gen นี้มันก็ดีขึ้นกว่าปีที่มันเริ่มต้นมาเพราะว่าตอนปีเริ่มต้นโบก็ขายตัวนั้นก็ขายได้แล้วมาเรื่อยๆทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าปัญหาของ
อืม ใช่ อืม อืม
Sportster S เนี่ยมันมีอะไร
อืมอืม
จนเราได้มาขายปี24
อืม
23นะแล้วก็
อืม
เราว่าปี25เนี่ยเราว่ายังไงมันก็ต้องดีขึ้นกว่าปีก่อนๆอยู่แล้วอืม
ดีขึ้น ซอฟต์แวร์ข้างในนั้นมันต้องอัปเกรดขึ้นมาอยู่แล้ว
ใช่ อัปเดตใช่
อ่าโอเค
ก็ผมนะผมก็ซันฮาร์เลย์ครับผมครับผมโอเคยังจำกันได้นะฮะ
มึงใครเนี่ย อ๋อโอเคโอเคไอ้เหี้ยเอ้ย
เยี่ยมแต่ผม
เป็น Low Rider ST
สั้น
ครับ
ซันแดน5ครับผม
อ๋อ โอเค
อ๋อ
ซันแดน
นี่
ซัน
5ฮะจ
ผมรอฟังแค่นี้
พระรามห้า
ำซันแดน5ฮะจำกันได้แล้วนะฮะ
แหละ ซันแดนห้า
อ๋อ
โอเคครับผมเป็น
ก็เลย
Low Rider ST ครับผมเป็นตัวโมเดล
นี่
2025 ก็ที่เห็นก็มันจะได้น้ำหนักเบาขึ้นแรงขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของพวกการหมวดการขับขี่ก็ได้ดีขึ้น
ครับ อืม อืม อ๋อ
ขับในชีวิตประจำวันได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกระเป๋าก็เก็บของได้นะครับ
อืม อืม
fairing ก็กันลมได้ไปไกลๆได้อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่ามัน
มันเป็นรถที่แบบใช้ได้โอ้โห
อเนกประสงค์ใช้ได้ทั้งในต่างจังหวัดหรือว่าในกรุงเทพ
อืม
แล้วก็
ใช่
สมรรถนะมันค่อนข้างที่จะดีขึ้นมากกว่าตัวปี 24 ด้วยนะครับในเรื่องของพวกแรงม้า
ครับผม
ความระบบความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่
ของผมก็เป็น Street Bob
อือฮึ
ซึ่ง Street Bob ปี 2025 เนี่ย
อืม
มันเห็นชัดเลยว่ามันเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
อืม
หนึ่งเลยคือเครื่องใหม่เป็นสีโครเมียม
อืม
นะจ๊ะ
และได้การรับการอัปเกรดเครื่องด้วยจาก 114 เป็น 117
ครับผม
ซึ่ง Street Bob เนี่ยมี เอกลักษณ์คือเป็นรถที่ สามารถเอาไปแต่งได้ง่าย
อืม
อยากแต่งได้ทุกแนว
มันเหมือนเป็นสารตั้งต้นไม้แล้วใช่ไหมอืม
จะ ใช่ครับผม จึงทำให้สามารถว่าใครซื้อไปปุ๊บแต่ง
อืม
มันบ่งบอกตัวคุณเองได้อะไร
ได้
มันเป็นรถ
ประมาณนี้
ใช้คำว่าตั้งแต่ Street Bob gen Softail มา
ครับ
มันคือใช้คำว่ารถตัวเล็กใจใหญ่คือด้วยน้ำหนักรถอะไม่ถึง300กิโล
เพราะเรายกมาแล้ว
มันอยู่ ครับ
ครับโอเค
คือด้วยตัวรถอะ หนักไม่ถึง300อยู่ประมาณ290 96 98นี่แหละ
อือฮึ
แล้วทีนี้ด้วยกำลังเครื่อง พละกำลังเขามีมหาศาลตั้งแต่ตอน gen 107 114มา117ผมบอกเลยคำนี้ว่าบันเทิงแล้วด้วยระบบ
อืม อืม
คันเร่ง
อืม
ของตัว Softail ปีใหม่มีความไวเนียนมันจะไม่มีการ คันเร่งจะไม่มีความแบบมีล้างไว้เลยมีความไม่มีความหนืดอ่ะคือ
นวงนวงละ
อืม
ใช้แบบว่าตามมือจะ
ลื่น
อ๋อ
เปลี่ยน feel สายสปอร์ต
อ๋อคือเปิดก็มาเปิดมา
เปิดมา gen เก่าอ่ะคือกระแทกออกยังไงก็ตูดบิดแต่พอมา
อืม
gen สมัยเนี้ยมี
ครับ
traction
อืม
มี traction แล้ว
อืม
traction อ่ะสามารถเปิดแล้วปิดได้
อ๋อโอเค
ใช่แต่ก็คือฮาร์เลย์เนี่ย ก็คือด้วยกำลังมันเยอะขนาดนี้เครื่องต้อง1,923อย่างขนาดเนี้ย
อ่า
ก็ต้องให้ความปลอดภัยเราเถอะเออจริง
อ่า
Traction ต้องมา
อ่าอ่ะ
ครับสำหรับผมนะครับรุ่นที่ผมชอบจะเป็นรุ่น Breakout นะครับ
นี่
นี่
รุ่น
ผมมองว่ามันเป็นรถที่เซ็กซี่ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นอ่ะล้อที่มันขนาดไซส์ใหญ่
อ่า
ลายถังที่มันโฉบเฉี่ยวแล้วเมื่อผมชอบแบบไฟหน้า
อ่า
gen ก่อนที่มันเป็นแบบรูป
อืม
ลูกไข่
รูปไข่
อืมแล้วแฮนด์มันจะแบบยาวๆใช่ไหม
มันมองแบบ คล้ายๆแบบผู้หญิงหน้าคมๆซึ่งเป็นสเปคผมอยู่แล้ว
เออ ใช่
ผมเลยมองเป็นรถที่สวยที่สุดสำหรับผมแล้วกันอ่ะครับผม
อ่า แต่ที่ผมจำ Breakout ได้เพราะคลิปเกาหลีอ่ะที่ผู้หญิงฝนตกอ่ะ
อ๋อ
แล้วซ้อนท้ายอ่ะ
แล้วก็มันมีที่อะไรนะแบ็คพิงค์อ่ะผมไม่แน่ใจน่าจะโรเซ่
นั่นแหละจำได้ อ่า
ที่แบบขี่ Breakout โปรโมท
อ๋อ นี
แต่กลับบ้านไปกินโรซ่า
่
นะฮะ
กินโรซ่า
โอเค
ประมาณนั้นผมชอบ Breakout ครับ
นะครับอ่ะ พี่จ๊อบครับ สักรุ่นหนึ่งไหม
ผมได้หมดอะ
เอาไหม
แต่จริงๆถ้าจะเอาคันต่อไปอะ
อือฮึ
น่าจะโดดขึ้น touring แล้วอาจจะเป็นรถไกด์เพราะผมรู้สึกว่า
อืม
ในการที่ผมจะ custom ต่อ
อืม
มันมีแนวทางที่จะทำอยู่แล้ว
อืม
ใช่
แล้วปี25นี่มันตอบโจทย์กับพี่ไหม
ไม่ตอบโจทย์แค่ตังค์
<laughs> คือใจอะมันไปแล้วล่ะ
โอ้ใจมาแล้วเรียบร้อยคือใช้คำว่าวาดฝันไว้เลยว่า
<laughs> นะฮะ
เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนู่นทำนี่ทำนี่ทำนี่เพื่อเราแบบว่า
อือฮึ อือฮึ
เราชอบ performance ในการที่เราแต่งมากขึ้น
อืม ครับ
ในการ ยิ่งรถสมัยเนี้ยรถฮาร์ลีย์สมัยเนี้ยสามารถเข้าโค้งได้หนักๆก่อนรถสมัยก่อนเยอะ
อืม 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 อืม
เพราะว่าระบบ ABS อ่ะมันดีแล้วก็มีถ้าในรถ touring หรือรถ Softail ปีนี้มีระบบ cornering หรือการเฉลี่ยแรงเบรก
อืม
ปลอดภัยยิ่งขึ้น
นะ
กำพร้อมเหยียบนะกำนะ
อืม
อย่าทำอย่างนี้
อืม
ถ้า gen เก่าจะต้องทำอย่างนี้เพื่อให้อยู่แต่ตอนนี้กำพร้อมเหยียบ
ทำได้เลย
ยังไงก็อยู่
ครับ
แต่ถ้าขี่มา200ก็ไม่รอด
ก็ <laughs> ตอนนี้ก็รถโมเดล
engine brake ก็เอาไม่อยู่
2025 ก็จริงๆ ปีนี้ 2025 ก็จะมีทั้งพวกNightster Sportster S นะครับแพนอเมริกานะครับ แล้วมีอะไรอีกนะ
แทนที
ติดบล็อก
แพนทีอีกด้วยนะครับ แล้วถ้าเป็น cruiser มีอะไรบ้างนะ
ติดบล็อก
Street Bob
Street Bob
Street Bob
Heritage
Heritage
Breakout
Breakout
Fat Boy
Fat Boy
อือฮึ อืม
โลเอส
Low S แล้วก็ Low ST
โอเอสทีแล้วก็พี่ใหญ่ของเราสายโบลิ่งยังมีก็
ครบ
ครบมากันครบแน่นอน
แต่ว่ามีตัวใหม่มาด้วยนะ ชื่อใหม่
ชื่อไหนครับ
Street Glide Ultra
Street Glide Ultra
อ๋อ Street Glide Ultra นะ ก็เดี๋ยว ยังไงมาดูได้ที่โชว์รูม Harley-DavidSon of Thonburi ได้เลยนะครับ
ขอฝากไว้สุดท้ายก่อนได้ไหม
อะไรอะไรอะไร
บางคนยังชอบ รถ107อยู่
อืม
เรายังเหลือ Standard อยู่
เออใช่ Softail Standard ปี
ใช่
อ๋อ
สุดท้าย
ปีสุดท้าย
ใครที่ยังมีใครที่ยังชอบนะครับผม
ใช่
Standard Sport Glide
อ่า
อืม
Fat Bob
Fat Bob
อืม
นะครับผมบอกเลย3ตัวเนี้ยผมมีให้จุกๆ
อ๋อ
แต่ถ้าช้านี่3คันนี้หมดนะครับบอกเลยหมดแล้ว
หมดนะ
หมดแล้วหมดเลย
หมดเลย
อ่า
ยิ่ง Softail Standard Edition
อืม
ก็ตอนนี้ก็จะ
มีของแต่งที่ใส่ในรถเยอะเลย
มาด้วยมาด้วยนี่โอเค
พร้อมเลยครับ
ก็นะครับ กับโมเดล 2025 ก็ได้เจาะลึกกันไปพูดประสบการณ์ของแต่ละคน ยังไงผมฝาก Harley-Davidson of Thonburi ด้วยทั้งเซลล์ทั้ง 6 ท่านนี้นะครับ กับรายการ We Fight
มีไฟ แล้วเจอกันอีก3 ปี